สวัสดีครับ ผมเจนนะครับ และนี่คือ CHECK ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับรายการ CHECK กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ของที่เราเอาจะมา CHECK กันเนี่ยก็ต้องขอเล่าความก่อนว่าไอ้ของชิ้นเนี้ยมันก็มีมานานแล้วเหมือนกันมันก็มีมานานแล้วแต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยคิดที่จะกินมันเลยนะฮะแต่ถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบมันในระดับหนึ่งนะแต่ผมไม่เคยคิดที่จะกินมันเลยนะส่วนมากถ้าจะไปกินอันเนี้ยก็จะไปกินตามร้านอาหารซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกินแบบอาหารเกาหลีมากนะฮะก็คืออยากกินมากเลยนะก็เลยแบบไม่รู้ว่าดูหนังเกาหลีเยอะหรือดูซีรีส์เกาหลีเยอะนะก็เลยแบบอยากกินขึ้นมานะแต่ด้วยความว่าเราจะแบบเดินทางไปกินที่ห้างมันก็แบบเอ๊ะคือเราอยากกินแค่ไอ้สิ่งนั้นสิ่งเดียวอะนะฮะแต่คือว่าถ้าเกิดไปร้านอาหารเนี่ยมันต้องต้องสั่งสิ่งอื่นมาด้วยนึกออกไหมมันจะสั่งมาแต่ไอ้อันนั้นอันเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมผมก็เลยต้องเข้าไปที่เซเว่นครับแล้วก็ซื้อมันมานะนั่นเองนะฮะสิ่งนั้นก็คือต๊อกบกกีชีสผมอันที่จริงมันไม่ใช่ต๊อกบกกีอย่างเดียวนะมันเป็นต๊อกบกมันเป็นไส้กรอกต๊อกบกกีชีสนั่นเองนะแล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นไส้กรอกต๊อกบกกีชีสสูตรเผ็ดพ่นไฟใช้คำว่าพ่นไฟเลยนะซึ่งอาหารเกาหลีสำหรับผมอะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ว่าอ่ะเกาหลีสำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเผ็ดนะฮะเผ็ดใช้ได้เลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนเผ็ดหรือเปล่านะครับผมหน้าซองมันก็จะประมาณนี้นะก็จะมีต๊อกบกกีอาจจะข้างในเนี่ยคือผมยังไม่เคยกินนะข้างในก็จะมีเอ่อต๊อกบกกีแล้วก็น่าจะมีต๊อกบกกีกับไส้กรอกนะตามชื่อมันนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีน่าจะมีชีสตามหน้ามันก็จะเป็นชีสโรยๆนะก็น่ากินพอสมควรนะแต่คืออันเนี้ยผมอยากลองกินอันนี้มากเพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าเผ็ดพ่นไฟอ่ะผมก็เลยอยากรู้ว่าแม่งเผ็ดน่าจะเผ็ดมากไหมนะซึ่งไอ้พวกของเกาหลีที่มันมาขายในเซเว่นไม่ว่าจะเป็นบะหมี่บะหมี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะมันมักจะเผ็ดอ่ะซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยอยากรู้ว่าแม่งเผ็ดระดับไหนวะนะครับผมก็เลยจะมาลองกันนะครับผมงั้นเราไปเวฟมันกันเลยครับผมโอเคครับก็ได้มาแล้วนะครับต๊อกบกกีสองถ้วยนะครับผมตอนแรกคือกะว่าจะถ่ายตอนเอาออกมาจากไมโครเวฟเลยนะตอนแร คือกะว่าจะถ่ายออกเอาออกจากไมโครเวฟแล้วก็แกะแต่ทีนี้ด้วยความว่ามือนึงถือกล้องมือนึงมันแกะไม่ได้มันก็เลยต้อง ออกมาเป็นสภาพอย่างนี้แทนคือว่า ความแตกต่างดูเหมือนจะไม่มีความแตกต่างนะแต่มันก็มีความแตกต่างอยู่นะคืออันเนี้ยฝั่งนี้จะเป็นต๊อกบกกีธรรมดานะฝั่งนี้จะเป็นแบบเผ็ดพ่นไฟนะครับนี่ครับเห็นไหมความแตกต่างนี่คือเผ็ดพ่นไฟนะและนี่ก็คือ รสธรรมดานะต๊อกบกกีเลยไส้กรอกต๊อกบกกีธรรมดานี่คือเผ็ดพ่นไฟ ดูสีมันจะเข้มกว่านะเผ็ดพ่นไฟมันจะเข้มกว่าแล้วก็เหมือนมีพริกโรยหน้านะแต่มันก็เหมือนมีอะไรโรยๆเหมือนกันนะ คือผมไม่แน่ใจว่าใช่พริกหรือเปล่านะแต่ก็ มาลองชิมดูก็แล้วกันนะครับ เราลองมากินกันเลยผมหิวข้าวด้วยเอาจริงๆนะลองต้องลอง มันชื่อไส้กรอก <laughs> ชื่อว่าไส้กรอกหนังนะเราต้องชิมไส้กรอกก่อนนะ อือดูชีสดูชีส อืม คือไส้กรอกอะไส้กรอกแล้วก็มีชีสอยู่บนหน้าแค่นั้นเอง ทีนี้แต่เราอยากกินต๊อกบกกี เราจะมาลองชิมต๊อกบกกีกันนี่คือต๊อกบกกีนะ อืม มันมันก็ใช้ได้นะ คือมันก็ทำให้เราแบบหายอยากได้นะจากการที่แบบเราอยากกินต๊อกบกกีเฉยๆแล้วก็ต้องไปนั่งร้านอาหารเพื่อสั่งต๊อกบกกีอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไง เราก็เลยต้องมาซื้อเซเว่นถามว่ามันช่วยแก้ได้ไหมมันก็แก้ได้นะ แต่ว่าเราขอชิม คือต๊อกบกกีเซเว่นเนาะ มันจะไม่เหมือนที่ร้าน คือที่ร้านมันจะนุ่มใช่ไหมมันจะนุ่มหนึบหนับอะไรแต่อันนี้มันจะ ออกแข็งๆนิดนึง แล้วมันก็จะ อืม มันแข็งๆนิดนึงเวลาเราเคี้ยวมันจะติดฟันเราแบบมันจะกบมันจะกรุบๆนิดนึงนะถามว่าความชอบส่วนตัวแล้วผมชอบ ที่ร้านอาหาร โอเคฮะเดี๋ยวเราลองไปชิม เผ็ดพ่นไฟดู อืม รสชาติซอสธรรมดากินได้นะอร่อยไม่เผ็ดมาก คือมันมีกลิ่นแบบกลิ่นอาหารเกาหลีอ่ะครับแบบอืมจะเป็นกลิ่นผมเรียกกลิ่นอาหารเกาหลีแล้วกัน คือมันมีกลิ่นอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดมากนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามาลองชิมเผ็ดพ่นไฟดูว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับเฮ้ยแต่นี้แต่นี้ชีสเยอะมากเลย ดูดิ ดูดิดูดิ หืม โอ้เผ็ดจริงว่ะ คือมันเผ็ดอ่ะมันเผ็ดกว่า อันนี้แค่แค่ชิมไส้กรอก คืออันนี้แค่ชิมไส้กรอกนะแต่คือมันรสชาติมันแตกต่างเลยอ่ะ อันนี้คือแบบกินง่ายแบบสบายๆเลยนี่คือจะเผ็ดขึ้นมาหน่อยแต่ถามว่าไม่ได้เผ็ดแบบไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะแต่มันก็เผ็ดอ่ะ ยอมรับว่าเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดเท่ากับไอ้รสชาติของบะหมี่ดำอะไรพวกนั้นนะ อันนี้รู้สึกว่าจางลงแต่ว่าก็เผ็ดอยู่ดีนะแต่ก็ถามว่ากินได้ไหมกินได้งงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองต๊อกบกกีกันเมื่อกี้ลองไส้กรอกไป อือหือ อือหือ โอ้ย อันนี้เผ็ดเลยอันนี้เผ็ดเลยอือหือ คืออย่างที่บอกนะต๊อกบกกีอ่ะ มันแข็งไปนิดนึงคือ คือสัมผัสอะไรเนี้ยมันเหมือนกับของธรรมดาเลยแต่ว่า มันแข็งไปนิดนึงนะแต่ว่ารสชาติอะเผ็ด โอ้ต๊อกบกกีคือแบบเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดจัดเลยอะ คือผมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดอยู่แล้วด้วยอาจจะแบบเผ็ดเผ็ดเผ็ดกว่าคนอื่นด้วยนะคนที่กินเผ็ดอาจจะ ชอบก็ได้นะแต่สำหรับผมคือผมไม่กินเผ็ดไง มันเลยกลายเป็นว่าเผ็ดแบบเผ็ดไปเลยนะ อืมเอาก็อร่อยนะอือหือ อือหือ เผ็ดจริงๆจังๆเผ็ดมาก อ่า อือหือโอเคยืด โอ้น้ำเอาไม่อยู่นมดีกว่า ก็ขอพอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวไปจัดการให้หมดเลยจำพอก่อน อืม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ CHECK ไส้กรอกต๊อกบกกีโอ้โหยังเผ็ดอยู่เลย อ่าแป๊บนึง จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ CHECK ไส้กรอกต๊อกบกกีนะครับเผ็ดจริงๆนะ อันนี้อร่อยแต่อันนี้คือถ้าเกิดใครจำผมมาผมไม่กินเผ็ดผมได้เผ็ดนะ แต่ถ้าเกิดใครแบบกินเผ็ดได้อะผมว่าอันนี้น่าจะโดนนะขอจบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ see you โอ้ไม่ไหว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ